สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าสวนนะคะ เก็บใบชะพลูค่ะ อ่ะ แวะมาดูมะเขือพวงนิดหน่อย อ่ะ โตโตตาย อ่ะ ในสวนของเรา อ่ะ ใบชะพลูนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ล้างเลยค่ะ ล้าง ล้างให้สะอาด อ่ะ นี่หอยนะคะ ซื้อมาจากร้านเกาหลี อ่ะ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่เราจะใช้ในวันนี้ เอาซอยจ้ะ ซอยใบชะพลู อ่ะ ใส่ อ่ะ น้ำมันลงไป ตั้งไฟ แล้วก็ใส่พริกแกง อ่ะ คั่ว ต่อมาใส่หัวกะทินะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะเอามาคน คน คนให้มันเดือดขึ้นมานะคะ ให้มันสุก แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ อ่ะ พอเคี่ยวไปได้ที่นิดนึงแล้วก็ อ่ะ เติมพริกนิดหน่อย ความเผ็ด เพื่อความเผ็ดนะคะ อ่ะ เติมกะทิอีกนิดนึง เพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ อ่ะ ต่อมาใส่หอยได้เลยค่ะ หอยนี่ ลงไปนะคะ หอยขมนะคะ หอยขมเกาหลีค่ะ อ่ะ แล้วก็คน คน อ่ะ เติมน้ำตามใจ อ่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะจ๊ะ อ่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย ผงไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปจ้า ใส่ อ่า เติมน้ำตามใจชอบนะคะ อ่ะ ใส่ผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ให้ซอย อ่ะ อันนี้เป็นชะอมนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็คน คนนะคะ เอากลิ่นหอมมากลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นหอม อ่ะ ชิม ถึงเวลาชิมอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อืม อร่อย ขอบคุณค่ะ